เจอฮาวอกปังว่ะ
เชี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีโวเหรอวะ แม็กม่วงอยู่บ้านผมอะ อ๋อเฮียจะกด F เปิดประตูไอสัตว์ มึงหลอนนะ
มันมีจริงๆเหรอวะ
ไม่มีพี่มันไอ้นี่มันจะกด F เปิดประตู
แม็กม่วงของอะไรวะ
แม็กม่วงเฮฟวี่
ของ Energy ต่างหากล่ะ
เฮฟวี่ก็มี ผมชอบการถามคำว่าไปเปล่าแหละแบบไม่มีใครพูดอะไรนะแต่แบบทุกๆคนพร้อมใจกันวิ่งอ่ะ เฮียตัวละครกูกดไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เห็นมันขึ้นนึกว่ากดได้
ตัวเองมันเช็ควงได้ด้วยเหรอวะ
นี่อ่ะ
Spotted. Double enemy over there.
ขวา
ปันใคร
Come on in.
บังใครไม่รู้
ข้างในตัวเดียวข้างในตัวเดียวข้างในตัวเดียว
Old Painless is waiting.
ผมกดระเบิดไปแล้วไงก็ต้องวิ่งมันอยู่ข้างในแหละ
10 วิ
เปิดประตูเหรอมันไปไหน นี่
Enemy spotted. Taking fire. A broken enemy shield.
ข้างล่างบีบ ต่อแตก
Target over there.
ข้างล่างมีคนบวกกันอยู่
เฮียตัวนั้นจะตายแล้วเลือดโลสัสๆฝั่งนู้นพี่
ตามดิตาม
Contact.
จะตายแบบเหลือหนึ่งอ่ะ เอาไว้คุ้มนะพี่อะไรไม่คุ้มอย่าเสี่ยงดีกว่า
อยู่นี่อยู่นี่หน้าพี่เลย
กำลังไป วันนู้นผมโดนอักตา ตายไหม
Taking a knee. Patching up.
ไม่ตาย
ขอเวลา
ล้ม
สวย ข้างหลังมีตี้
ขออนุญาต F อุ๊ยอื้อหือไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหน
หน้าพี่เลย บวกกับเพื่อนอยู่ สวย เอาหน่อยกับเพื่อนจะจูบกันอยู่แล้ว
Hold tight. I got your back.
มันยิงไม่โดนจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
F เอาเกาะมันสักหน่อย
เพื่อนมันยิงไม่โดนจริงเหรอวะ
จริง ต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
Give my shields a recharge.
เมื่อกี้มันรอดไปทางขวาตัวหนึ่ง
Hostile. Danger close.
แล้วก็ ตรงนี้
เติมเลือดอยู่
เฮียก่อทองก่อทองก่อทอง
Double timing it.
หนีไหมหรือจะสู้
สู้ได้สู้ได้
มาถ้าสู้ได้เอา
เอารอรับข้างบนรอรับข้างบนให้มันโดดลงมา ก็แตก
Reloading. Watch it.
มันกดไอ้นี่ หนี
Hostile landed near me.
ไป
Reload. Tango killed.
ไอ้เชี่ยจะตาย
Give me.
แป๊บนึงผมเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งจริงๆ
Reloading. One sec.
ขอสิบวิ
Hostile, right here.
โอ้ยเหี้ยโคตรโลตามไหม
เข้าหัว ตามต้องเอา ตัวล่างเจ็บมาก
ตัวบนสไนด์
เจ็บปะ
นิดเดียว enemy down หนึ่ง ตัวล่างดาว
An enemy shield.
ตัวบนตาย
Whole squad taken out.
แม็กทองอีกแล้วพี่เอาปะ
I like what I see.
ได้เด
ไลอาโมทองอ่ะ
อ่าฮะ กูไลท์ทองสองอันเลยฉัน
เฮียแต่เนินมันโล่งมากเลยว่ะพี่เอาไง ตรงเขาเนี่ยตัว หนึ่ง
Hostile over there.
เอ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
เอาเข้าท่อมาหาพี่กันนะ
ได้
โอ้โหมันยิงกันอยู่ข้างบนนี่หว่า
ใช่มันเป็นพื้นที่ไฮกราวกับ
เฮ้ยมันก็สู้กันมันดีนะอืม
Two other squads left.
น็อกยัง
Stay focused.
เฮ้ยสอง ละครสุดท้ายว่ะบีม
Still anyone's game.
สองละครสุดท้ายอยู่ตรงหน้าเราเออ
เฮ้ยมันยิงกันด้วย เอาดิโอกาสแชมป์พวกกูมาไล่สัตว์
Heads up. Dropping the pain.
เอาของใหญ่ไปเฮีย โอ้โหอร่อยกู
ล้มกันหมดแล้วด้วยล้มกันหมดแล้วด้วย ตัวท้ายอยู่ข้างบนตัวเดียว
ถึงว่า
I'm hit.
เอาแชมป์ว่ะ อ่ะยัง
หลังเสาหลังเสา โคตรโล
ว้าวแชมเปี้ยนไอ้เหี้ย
ยิงโคตรโลเลยสัตว์กูยิง ไอ้เหี้ย ก่อแตกเข้าเลือด46เพื่อนยิงปุ้งตาย
เอ้ยพี่ผมรูดอยู่ผมรูดอยู่
You are the Apex Champion.
สวยสวยสวย
ไอ้พวกมึงกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้แชมป์แรกเลย
นี่กินหญ้าไปสัตว์อันนี้ป้อน
ว่าแชมเปี้ยน4 kill 3 assist กูรู้เลย <laughs> พี่พีเกือบจะได้ละ kill หนึ่ง ในบ้านเฮียนี่ไม่เคยลงแล้วมันมีเฮียแล้ววะ โอ้โหเพื่อน ไม่มี เฮียอะไรให้กูเลย ไอสัตว์ลูกซองกระบอกเดียว เอาตัวซ้ายเนี่ยน่าจะตี้เดียวกัน ไปดิลุย
ไอ้เกาะม่วงมาเฉยกู
เอาแม่งเลยพี่ อ้าวกูได้แม็กด้วยสัตว์ความชิบหายพวกมึงมาแล้วเอาเลยปะ
เกาะสอง
Hostile spotted.
อยากได้ก็เอาเลย เชี่ยไม่มีกระสุน ไอ้เชี่ยแบบนึงก็เลยหากระสุนกัน
ได้
Frag out.
อุ้ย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  ไปแล้วประชา
Giving him the chimney.
เฮ้ยเกินไป
Need a medic.
โอ้โหมันสแปมคาสโมกเลยพี่ มันไปยัง ลงล่างไหมพี่
ไอ้เชี่ยมัน แม่นยังวะ
พี่มันเอาผมกลางสโมกเลย มาผมโดดลงมาแล้ว
Giving him the chimney. Giving my shields a recharge.
ตัวเดียว
เอาเหี้ยสแกนไม่ติด เอ้ยไม่ไอ้นี่ไม่ติด ความโลกเล็กน้อยทางปานกลาง
Healing. Watch my back.
เกาะแตก
ตรงไหน ในบ้านเหรอหรือใกล้
Come on in. Old Painless is waiting. Taking a knee.
อยู่ตรงต้นไม้ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่นไป
An enemy shield.
ก็แตกก็แตก
ออกเทนปะ
ใช่ใช่ใช่
Tank spotted. Double timing it.
ข้างหลัง
Healing. Watch my back. Firing. Reloading.
เจ็บเจ็บเจ็บเหี้ยเจ็บเหี้ยรับลายรับลายโลมาก
Fire!
รับลายเจ็บ
Come on. Respond.
ได้โล
Down.
ล้มแล้ว
Got me.
อุ้ยโอ้โหลูกซอง
Danger close.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ชุบได้ไหมจะไล่เหรอโอเค จบสวยพี่
ตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อย ล้มตลอดเลย
I got you brother
ศพนั้นไม่กล่องม่วงวะ
ไม่ชัวร์
มีได้ไงล่ะ อยากได้มาตีป่ะเฮียยังไม่ได้ลูกซองคู่ใจเลย ศพใครตายตรงนี้วะน่ะน่าสงสาร เฮ้ย
Enemy spotted. Near me. Eat lead! Spotted. Double timing it.
ช่วยได้ปะ
Give my shields a recharge.
ตีหนึ่งพอดีเลยนี่หว่า
ขึ้นไปเทคไฮกราฟแป๊บ
Frag out.
66เข้าเลือด
Taking fire. Oscar Mike, I'm spotted. Target over there. Double timing it. What's up? Incoming replicator. I broke an enemy shield.
ชาร์จหนึ่งตายหนึ่ง
Down.
เอาดีสัตว์กูสวนน่ะ
เข้ามาใกล้แล้ว
ตัวล่างบ้านตายอยู่ไหนอีก
ล่างบ้าน
โดนทีสะดุ้งไอ้เหี้ย นี่เป็นที่ที่เราได้แชมป์นี่หว่าพี่ชาย พี่ชายมุมเดิมเลยพี่เอาไง
ต้องอ้อมไปตรงที่พี่ติ๊กอะ
ได้ อ้าวเหี้ยเพื่อนไม่เอา
Solid copy. Only two other squads left.
สองขอสุดท้ายยิงกันอยู่อีกแล้ว
New kill leader. Call him if you spot him. Heads up. Dropping the pain.
ตามที่โล่ง
ไอ้เหี้ยโดนไฟ นิดหน่อยคงไม่เป็นไร
Give me a second. Recharging shields.
ขึ้น
เฮ้ยพี่มันมีตัวอยู่ข้างล่างพี่ไม่เห็นจริงดิ
Spotted. Double timing it.
ที่เข้ามาโซโล่ในบ้านแล้วนะ
ได้กำลังขึ้นไป
โคตรโลไอ้เหี้ยสองตัวชั้นสองโลโคตร
ผมเจอตัวไม่โลอ่ะ
Oscar Mike, I'm spotted.
กอดแดงมาโลยังไงวะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจอกอดแดงชาร์จอยู่ข้างล่าง มันกำลังขึ้นไปเติม สวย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  เฮ้ยใจร้อนไปหน่อยวะ
Let me up.
ดูวงตายซะเหี้ย
Give me. Healing. Watch my back. That's how the 401st takes out a kill leader. Frag out. Frag out. Spotted. Taking fire. Broken enemy shield.
วู้ ของจริงของจริง2แชมป์ว่ะพี่
You are the Apex Champions.
เฮ้ย พี่ปล่อยดินดิปล่อยดิน พอไหมพี่วันนี้ฝันดีละแค่นี้ก็ฝันดีละ
ไม่ เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เออเรา
แล้วเราจะไปทำอะไรอะ
ใช้อีกเราฝันร้ายนะโอ้เฮีย3 ทุ่มนี่ว่ะ
<laughs> แล้วเราจะไปทำอะไรมันมีตัวหนึ่งวิ่งลงไปรับเองไอ้พี่ก็อ้าว bye bye กูเอาไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละ
อ่า
พี่ยิงก่อแตกไปแล้วไง
มันมีตัวหนึ่งอะอยู่ข้างล่างที่แบบมันจะกดขึ้นสลิงพร้อมพี่เลย <laughs> เอาพี่ เกมมันเห็นว่าเราโหดเกินว่ะพี่ <laughs> มันไม่เอาเพื่อนเรามาด้วยพี่มันให้เรา2เลยวะ
อ้าวนี่ไงถามหาดูโอเหรอ
<laughs>